ไป เปิด
ええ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 
เอ้ย กดผิด เอาเปิดตู้ซิลิก้าทำไมวะ เอาเชี่ย โอเค และวันนี้ก็มาถึงวันที่รวบรวมเพชรครบอีกหนึ่งรอบ เราก็จะไปหาอาซึนะจังที่เดิมเลยแล้วกันนะ มีซิลิก้ามาแล้วแต่ว่า เปิดอาซึนะก่อนแล้วกัน ซิลิก้าอาจจะเปิดแค่ step เดียวก็พอแล้ว มาที่เดิมเลยครับที่รักมาแล้วจ้า เปิดเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ขอดีๆนะ โอเค ไปเลย ลุย คงไว้ซิลิก้าไว้ก่อนนะ นี่เลย เปิด step นี้ให้มันสุดอีกรอบหนึ่ง ลุย ของมันต้องมี step สองดูดิจะเหมือน step แรกไหม step แรกนี่แม่งได้หลาย skill มากเลยนะ เอ้ยไม่ใช่รอบสองรอบสอง ไม่ใช่ไม่ใช่ step สอง เออมาแล้วกระบวยมาตั้งแต่เริ่มเลย ดาบรู้สึกว่าอาซึนะก็ไม่มีเหมือนกัน next ขวานก็ไม่มีอะ next ขวานมาเยอะเกินไปนะครับ โล่มาทำบ้าอะไรครับ ดูแค่ skill ติดตัวกับ rapier ก็พอปะ skill ติดตัวใช่ ใช่ฟุ้งออกมารับเรียบร้อย ธนูก็มีวะ ไม่มีครับนะไม่มี อ๋อ มีแค่ท่าเมื่อกี้แหละ แต่ว่าท่าอื่นไม่ไม่จำไม่ได้นะ ไม่น่ามีนะ เปิดมาตั้งแต่ step แรกเลยป้าล่ะ วันเกิดที่รักทั้งทีมันต้องเปิดให้สุดไปเลยสักสองรอบ มาครับ เงียบเกิน rapier ไปไหนฮัลโหล ไม่มี rapier โผล่สักเล่ม คืออะไรวะ เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เงียบเกิน โอ้โห มาเป็นเกมจับคู่เลยเดี๋ยว ไม่ ไม่พอใจแล้วอาซึนะ ทำไมเป็นคนแบบนี้ ฮะ ขอ โมโหสักทีนะ เอาใหม่ดิ ฮะ ได้โปรดเถอะครับที่รัก นั่งคุกเข่าขอร้องแล้วครับ ขอดูเกงในหน่อยครับ ไป เปิด
えええええええ。
เอ้ย กดผิด เอาเปิดตู้ซิลิก้าทำไมวะ เอาเชี่ย เอากด กดผิดเฉย When the what the fuck the ball กดผิด เอากดผิดเฉย ตู้ <laughs> ตู้ซิลิก้าแม่งบัง รีบไปหน่อย โอ้ no แม่งเอ้ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ มีดอยู่ไหนเนี่ย ซิลิก้าแม่งไม่มีอ่ะ พอจะเปิดตู้ซิลิก้าก็ไม่มี ไม่มีมีดโผล่มา เงียบเกิน เลเปียซิลิก้าไม่มีเว้ย โอ้โห หนักจัด แบบว่าไม่ได้ตั้งใจเปิดนะ ชิบหายละ ชิบหายแล้ว กดผิดเฉย เอาเข้าไป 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 อืม โอ้โห แล้วเพชรจะพอวะเนี่ย เพชรขาดไปหกสิบ เออ เยี่ยมละ เปิดผิดตู้ เอาแล้วไง step สอง เชี่ยพลาดแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าวันนี้เราทำ quest รายวันก็จะได้อีกห้าสิบ ก็ไม่ถึงอีกขาดอีกสิบ ไปหาจากไหนอีกสิบวะเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะว่า มีให้หาอีกสิบไหมเนี่ย เวรจริงๆเลยเสียเวลาปะเนี่ย เฮ้ย เลเปียมา ออกมาซะ ข้อหาเปิดผิด โอ้โห หนักจัด นอกจากความเกลือแล้วดันเปิดผิดตู้เสียเพชรฟรีเฉย อะไรกันครับเนี่ย อาซึนะไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห หนักเลย หนัก หนักเลยคราวนี้ หนักจัดเลยคราวนี้ อื้อหือ ฟ้ายาวๆ โอ้โห เกินไปไหม โอ้โห โอ้โห หนัก หนักมาก หนักสุดๆ โอ้โห เลเปียมารัวๆ เกินไป เอาละ ขาดเพชรไปสิบ โอ้โห step หนึ่ง step สองไม่เงียบเลย ฝากไว้ก่อนเถอะอาซึนะ เดี๋ยวมาไปหาเพชรอีกหกสิบแป๊บ เอากับแม่งสิ ฝากไว้ก่อนเถอะนะ เดี๋ยวมา
A few moments later.
โอเค แล้วเราก็ได้เพชรมาแล้วพอดีแสนสอง เอ้ย แสนหนึ่งหมื่นหกพันพอดีเลยดันนี้ แม่งเอ้ย ต้องมาลำบากลำบน ข้อหากดผิด ไปใหม่เด้ ไปเคลียร์ก่อนที่อาซึนะนี่ไม่ไหวเนี่ย ฮะ ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย เอ้ย ผิดที่ ไม่ใช่นี้ ทำไมเป็นคนแบบนี้ฮะ step หนึ่ง step สองไม่เงียบมากเลยนะ step สามจะเป็นยังไงวะเนี่ย ลางสังหรณ์ไม่ดีเลยนะเนี่ย ที่รักทำไมเป็นคนแบบนี้ฮะ ได้โปรดเถอะ เขาขอขอเถอะขอเถอะ มา แต่สุดท้าย กดผิดอีกหาเลย Final Turn จงออกมา
見せてあげる。僕の強さを。ファイナルターン。
ต้องไปเสียเวลาฟาร์มไปได้เมื่อกี้ เกือบสิบนาที อุตส่าห์ว่าตอนแรกกะฟาร์มไปเรื่อยๆนะอ้าวทองว่ะเป็นหอกแล้วนี่ หอกมาไงวะหอกซ้ำ จำได้วันนี้ซ้ำแน่นอน เสียเวลาฟาร์มเลยแบบ ตอนแรกว่ากะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ครบเองไอ้แสนสองเนี่ยไอ้สองแสนหนึ่งเนี่ย เลยต้องไปฟาร์มเลย เดี๋ยววันพุธมันก็ต้องมีมามาให้ฟาร์มอีกไอ้ดานนั้น เฮ้ยเลเปียมาแล้วจงออกมาซะดีๆ เออหนึ่ง ยุ้ยออกมาช่วยพ่อที่ลูกไม่ไหวแล้วเนี่ยเกินไปนะ เออสงสัย รอบนี้จะได้แค่สองใบหรือเปล่า โอ้โห เออเฮ้ยสามใบว่ะเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะ รีดิสรีคอลเลกชัน โอ้โหไม่ใช่หน้าตู้โอ้โถโถ หน้าตู้แม่ง rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะแม่งไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะ เอ้ย เฮ้ยทองว่ะเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย สงสัย สี่ใบ skill นี้ Flash Seeker เราไม่เคยมี แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาอะห้าใบวะไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วเอามาอีกดิเอามาอีกดิเริ่มโลภแล้วเริ่มโลภแล้ว ดีมากครับที่รักขอก่อนสามทีได้ไหมเนี่ย สุดยอดไปเลย อ๋อฮ่าฮ่าฮ่าสุดท้ายเป็นอะไรนะเป็นเลเปียอย่างนั้นเหรอ มามามาหน้าตู้มาสักใบดิมา อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่หน้าตู้เหรอนี่ ยังไม่สุดท้ายเหรอเนี่ย เกือบนะใจคอไม่ดีเลยสอง step แรกเนี่ย asuna ไม่มีดาบนะอันนี้แปลว่ายังไม่ใช่ step สุดท้ายหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าทำให้วอกแวกไม่เอาไม่เอา มาหาเนี้ยแหละสุดท้ายแน่นอน Final Turn จงออกมาครับ skill หน้าตู้ออกมา ปริงโอ้โหเงียบเลยว่ะ โอ้โอ้โอ้ no โอ้ skill ซ้ำอีกแล้ว โอ้โห skill นี้มันก็ดีนะถ้าเกิดคนยังไม่มีอะ skill เติมสวิตช์ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ damage รวมในการทุบแรงขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ critical damage แรงขึ้น ยี่สิบ เมื่อ เอช พี ต่ำกว่าเจ็ดสิบต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย เออ โคตรเก่า บวก critical damage เท่าไหร่อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เลวนะ critical damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพเต็มอ่ะ Green Star อันนี้เกลือ เกลือ star อันนี้เป็นหอกหัก โอเค เกือบแย่ เอาสรุปซ้ำ skill เดียวเหรอ เอาก็ดีดิ ของดีเลยนะเนี่ย เสร็จโจร แล้วเราก็ได้ที่ปลด limit break มาอีกสามอัน โคตรเจ๋ง
一緒に頑張ろう。
เพชรเกลี้ยงเลยทีเดียว ได้เม็ดมะม่วงมาสามเม็ด โคตรดีอะบอกเลยนี่ แล้วเราก็มาปลดสุดยอดท่าอีกท่าหนึ่งของเลเปีย นี่ท่าแทงลมนั่นเอง เวลเก้าสิบแล้วว่าสองร้อยเก้าสิบหกแล้ว ขาดอีกสองเวล นิดนึง ท่านี้โคตรดี ท่าเดียวกันปะเนี่ย ไหนเขาดูไปดิ อันนี้พุ่งเสียบเฉยๆอันนี้พุ่งเสียบ แบบว่ามีฟุบฟุบฟุบมีแบบว่าฟันช่องเชงช่องเชง มันเป็นท่าเติมสวิตช์ไงเมื่อกี้ เอาไว้เจอกันแล้วกันนะจ๊ะ See you again next time.